สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่กับแท้ง300นะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาทดลองขับกันนะครับว่าสมรรถนะการขับขี่ของแท้งนั้น มันมีสมรรถนะ ขับขี่แล้วมันสนุกขนาดไหนนะครับคันนี้วัตถุประสงค์คือทำให้เป็นออฟโรดก็คือชิ้นเหล่านี้ ที่มีอยู่เนี่ยกันชนหน้ากันชนหลังรวมไปถึงบันไดข้าง ไม่ได้ทำสีนะครับนี่เป็นวัสดุที่ เป็นพื้นผิวที่เป็นพลาสติกแบบนี้เลยเมื่อเวลาเข้าไปเที่ยวป่าแล้วลุยอย่างเงี้ยมันจะไม่บาดสีซึ่งกิ่งไม้มันจะโดนมันต้องถูต้องไถเนี่ยอันนี้คือวัตถุประสงค์ที่ทำขึ้นมาลองดูรอบๆนะฮะว่า มันทำขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้ลุยจริงๆและสมรรถนะคันนี้บอกเลยว่าเวลาเราเอาไปลุยแล้ว สุดยอดได้เลยได้เลยนี่ขนาดยางที่เป็น standard นะครับ ยางยังไม่ได้ไปใส่เป็น mud terrain อะไรเลยใช้งานได้ดีดีมากๆดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ นี่ เราจะไม่ค่อยเห็นหรอกทั้งๆที่มันสำคัญแต่ว่ารุ่นนี้ก็จะมีปัดน้ำฝนหลังนะครับรถที่เป็นท้ายตัดแบบเนี้ย เมื่อวิ่งเนี่ยมีฝุ่นมีลมมีอะไรต่างๆมันก็จะฟุ้งขึ้นมาอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกว่า ดีงามดีงามที่ใส่มาเลยไม่ต้องรอให้ถามในรุ่นต่อไปคันนี้มีเลยนะครับใช้ได้เลยแล้วก็กล้องมองหลังอยู่นี่นี่คันนี้มีกล้องรอบคันนะครับมีกล้องมองหลังซ้ายขวาแล้วก็ประมวลภาพให้เสร็จสับเลยดีงามนะฮะความปลอดภัยในเรื่องของการขับขี่เวลาเราชะลอเวลาเราใช้ทางออฟโรดจะมีภาพสมมุติขึ้นมาให้เห็นใต้ท้องรถด้วยว่าในใต้ท้องรถนั้นน่ะ มีวัสดุอะไรมีต้นไม้มีหินมีอะไรหรือเปล่ามันก็จะทำให้เรา เห็นว่า เฮ้ยมันมีความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของแท้ง300ที่เป็นออฟโรดแบบนี้ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะรวมถึงการขับขี่ในสไตล์แบบออฟโรดแล้วก็ tank turn ด้วย เอาละฮะตอนนี้ผมอยู่กับพี่กวางนะครับแล้วก็อยู่ในรถ ของ
แทง300ครับ
นะครับก็ ต้องบอกว่าคันนี้นี่เป็นรถที่ดู เป็นออฟโรดที่มีความหรูหรา
ดูหรูหรา
นะหรูหรา
luxury ดูเขาเรียกอะไรดูขับในเมืองก็ได้ลุยก็ดี
ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าเฮ้ยมันกินน้ำมันขนาดไหนมันมี2โหมดนะมันมีโหมดที่เป็น
ครับ
Eco Mode ด้วยนะครับ
คือเราเปิดขับปกติเราก็ใช้อยู่ในโหมด Eco นะฮะ
ใช่รถติดๆจะไปสปอร์ตมันก็ไม่ได้นะครับมันก็จะมีโหมดการขับขี่นะครับให้เลือกมาดูกันที่ภายในดีกว่านะครับภายในนี่เป็นงานหรูหรานะการดีไซน์ช่
ครับ ช่องแอร์เนี่ยจะเป็นวงกลมก็ผสมผสานความร่วมสมัย
องแอร์ แล้ว มันปรับใช้งานได้ด้วยนะ
นะ ใช้งานได้จริง
ใช้งานง่ายแล้วก็
แล้วก็มีหมุนปิดด้วยปิดช่องลมนี่
นะครับนะฮะแล้วก็เนี่ยมีกุญแจนี่เป็นกุญแจเข็มนะ
ปิด
ส่วนใหญ่จะเป็นดิจิตอลหมดนะอันนี้ครับเป็นกุญแจเข็ม
ใช่ครับอันนี้ใช้งานได้จริงคือแบบอนาล็อกนะฮะแล้วก็ปุ่มตรงนี้ชุดโหมดแอร์นี่แยกออกมาแล้วง่ายต่อการใช้งานในการกดเลือกโหมดการใช้งาน
ฟังก์ชันต่างๆก็สามารถเลือกได้จากหน้าจอนะครับแล้วก็เลือกเนี่ย
ครับ
ขับเคลื่อน4ล้อแบบ low หรือแบบ full time นะครับ
ครับ
โหมดการขับขี่ก็ปรับที่ตรงนี้ตรงข้างคันเกียร์นี่นะครับเป็น all wheel drive หรือว่า four low นะครับโหมดการต่างๆที่จะใช้งานมีหมดมีที่วางของตรงนี้นี่คือ wireless charger
ใช่ครับมีที่วางชาร์เจอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็มีช่อง
นะครับ wireless charger มี power outlet มีช่อง
ชาร์จ
USB C USB A นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ
ดี
multi function
ครับ
นะครับแล้วก็มี paddle shift ด้วย
แล้วก็ ที่สำคัญระบบแอร์เนี่ยครับมีระบบกรองอากาศ PM 2.5 ด้วย นะฮะ
โหก็ถือว่า
แล้ว
ครบนะมีมา
ภายในก็จะเป็นเครื่องเสียงนะฮะเป็น Infinity ลำโพงนะครับ
Infinity เนี่ย
8ตำแหน่ง
ผมบอกก่อน Infinity นี่ไม่ได้กระจอกนะ สำหรับ Infinity นะครับมันคือ top five ของโลกนะ
ครับ
แต่ว่าบ้านเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ยินชื่อแต่จริงๆแล้วถ้า
ถ้าแบบ high-end เนี่ย
ในสากลเลยนะ high-end นี่คือ top five ติด top five นะ
ครับ
ไม่ได้เลือกแบบไก่กาอาราเล่มานะครับ
แล้วก็ส่วนเบาะนั่งนะครับจะเป็นแบบมีแบบ memory ด้วยนะครับแล้วก็ Welcome Seat ก็มีด้วยสำหรับผู้โดยสารสำหรับคนขับนะครับจะมี Welcome Seat
ขึ้นลงนะขึ้นมาปุ๊บสตาร์ทเครื่องเข้าตำแหน่งใช่ไหม
ขึ้นลงครับ นะฮะ
พอดับเครื่องพวงมาลัยเบาะถอยออกให้ขึ้นลงง่ายๆ
ใช่ส่วนเบาะของผู้โดยสารด้านหลังส่วนเบาะของผู้โดยสารด้านข้างนะครับปรับได้4ทิศทาง แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังแถวข้างหลังนะครับเบาะปรับ พิงหลังได้2ระดับ ก็
ปรับเอนได้อีก
ปรับเอนได้2ระดับ
สวยงามดีเลยหลังคาก็มี
นะ
rack ถูกไหม
ครับ
ถ้าใครที่จะติดเต็นท์ก็ได้นะ
ติดเต็นท์ติดอะไรคือเข้าป่าได้เลย
ติดเต็นท์ที่แบบเดี๋ยวนี้มันมีเต็นท์ที่ติดบนหลังคาอย่างเงี้ย
เต็นท์ของเขาก็มีเลยครับเต็นท์ของ
GWM มีขายเลย
GWM มีเลยใช่ครับ
อันนั้นเป็น option นะที่พูดมานี่เป็น option นะครับ
ครับแล้วหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ
นะฮะ
12.3 นิ้วทั้งสองจอเลยครับทั้ง display การขับขี่กับ multifunction นะครับ
ก็คือหน้าจอของการขับขี่อันนึงใช้งานอันนึงนะ
ครับ 12.3 นิ้ว
ทั้งสองจอ
ทั้งสองจอเท่ากัน
แต่ว่ามันทำให้มันดูเป็นจอใหญ่ยาวอันเดียวกันนะ
มันจะมีตรงกลางที่เชื่อมอยู่นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ มันคือสองจอแต่จับแยกกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าเข้ามารวมกัน
แล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto
อ่าฮะ
แล้วก็ MP5 นะครับแบบบลูทูธอันนี้ไร้สายต่อ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ GWM Tank 300 นะครับ ใครที่สนใจอยากให้ไปทดลองขับก่อนนะครับ ที่โชว์รูมของ GWM ทั่วประเทศ วันนี้ตอนนี้นะมีส่วนลดอีก 300,000 นะครับสำหรับแท้งนะฮะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นเวลาของแท้ง 300 นะครับสำหรับวิ่ง quarter mile เวลาที่ดีที่สุดนะครับอยู่ที่ 16.82 วินาทีนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 128.79 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือ quarter mile ของแท้ง 300 ครับ นี่คือเวลาที่ดีที่สุดครับ